ผู้ใหญ่เขา ห้าม ไปแล้วเขา ถ่ายรูปเองให้แล้ว แล้วข่าว มันก็ถ่าย ออกข่าว หมดเลย เรียบร้อย
ชายชราร่างกายพิการอายุ 65 ปี อาศัยอยู่ในวัดไร่ขิงมานาน 30 ปี ด้วยร่างกายที่พิการไม่สามารถทำงานเลี้ยงชีพได้ จึงจำเป็นต้องมานั่งขอทาน และทุกปีลุงเอี่ยมจะนำเงินที่ขอทานได้มามอบให้กับทางวัดเป็นการทำบุญจำนวนมาก จนเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป พระราชบัญญัติควบคุมการขอทานทำให้ลุงเอี่ยมไม่สามารถขอทานได้อีก ทางวัดจึงให้ลุงเอี่ยมย้ายไปอยู่ที่ห้องว่างภายในร้านค้าสวัสดิการ โดยไม่เก็บค่าเช่า โดยมีลุงขาวที่เป็นทั้งคนดูแลและเพื่อนมาคอยดูแลหาอาหารให้กิน ด้วยลุงเอี่ยมเป็นผู้พิการและผู้สูงอายุ และประกอบอาชีพขอทานมาตลอด ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.จึงลงพื้นที่เยี่ยมบ้านลุงเอี่ยม เพื่อติดตามสอบถามถึงชีวิตความเป็นอยู่ ซึ่งปัจจุบันลุงเอี่ยมไม่ได้นั่งขอทานอยู่ในวัดแล้ว หลังทราบว่าการขอทานนั้นผิดกฎหมาย ตามพระราชบัญญัติควบคุมการขอทาน เบื้องต้นทางพัฒนาสังคมจังหวัดนครปฐมได้พาเจ้าหน้าที่และคุณหมอมาตรวจ เพื่อทำบัตรผู้สูงอายุและบัตรคนพิการ เพื่อให้ลุงเอี่ยมได้รับสิทธิ์ โดยลุงเอี่ยมจะได้เบี้ยยังชีพผู้พิการ 800 บาทต่อเดือน และเบี้ยผู้สูงอายุอีก 600 บาทต่อเดือน คาดว่าจะได้รับในปีงบประมาณหน้า หรือประมาณเดือนตุลาคม 2559 และได้ให้ลุงขาวเข้ารับการอบรมผู้ดูแลผู้พิการ เพื่อให้รู้วิธีดูแลผู้พิการที่ถูกต้อง
จะเอาคนที่ดูแลเนี่ยไปอบรมผู้ช่วยคนพิการ ประมาณ3 วัน แล้วเสร็จแล้วก็จะมาเป็นผู้ช่วยของคุณลุงเอี่ยมนะคะได้อย่างถูกต้องและได้มาตรฐานและหลังจากนั้นเนี่ยทางพก.ก็จะมีเงินเขาเรียกว่าเงินส่งเสริมในเรื่องของผู้ช่วยคนพิการชั่วโมงละ50 บาท นะคะถ้าคุณลุงผู้ดูแลเนี่ยเป็นผู้ช่วยดูแลคุณลุงเอี่ยมเนี่ยวันหนึ่งสมมติวันหนึ่งสัก6 ชั่วโมงก็ได้300 บาท
ด้านกรมกิจการผู้สูงอายุได้เข้ามาดูแลลุงเอี่ยม นอกเหนือจากเบี้ยผู้สูงอายุ 600 บาทต่อเดือน ได้ทำการปรับปรุงดูแลเรื่องที่อยู่อาศัย ให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุ โดยจะขออนุญาตวัดไร่ขิงทำห้องน้ำให้ลุงเอี่ยม เบื้องต้นได้มีการสอบถามถึงการย้ายไปอยู่บ้านพักคนชรา แต่ลุงเอี่ยมปฏิเสธ นอกจากนี้ยังมีการเข้ามาดูแลเรื่องสุขภาพจากโรงพยาบาลใกล้เคียงอย่างสม่ำเสมออีกด้วย
ในขณะนี้เนี่ยทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์แล้วก็ทางกรมกิจการผู้สูงอายุเนี่ยเราก็จะมีลักษณะของเงินอุดหนุนนะฮะให้กับคุณลุงนะครับระยะสั้นเพื่อให้อยู่ได้นะครับ
แม้ร่างกายจะพิการแต่ลุงเอี่ยมไม่เคยคิดจะเป็นภาระใคร เงินขอทานที่เคยหามาได้ แม้วันนี้เงินจำนวนมากส่วนนี้จะหายไป แต่ลุงเอี่ยมก็ยินดีที่จะทำตามกติกาของบ้านเมือง นับเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนในสังคม